สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวยันต์ channel คือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ก็บ่าวยันมาอยู่กับวัวเหมือนเดิมครับ อัปเดตวัวนะครับผม แม่กำไลได้ยืนอยู่นะครับ <coughs> เจ้าก้อนทอง เจ้าก้อนทองกำลังโตวันโตคืนแล้วครับผม กำลังเป็นบ่าวน้อยนะครับผมนี่ ดื้อเป็นดื้อครับผมตอนนี้ นี่ครับ เจ้าถุงเงินอ้ายเพิ่น มื้อนี้ก็เริ่มบ่ค่อยอิ่มปานใดนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้บ่าวยันบ่ได้อยู่ทุ่งนาเนาะครับผม มื้อนี้บ่าวยันไปเวียกไปงานมา เพิ่งกลับมาจากภารกิจเนาะครับผม ก็เลยให้กินฟางเนาะครับผม กินฟางตอนแลงๆ พอดีบ่าวยันไปเช็คราคาวัวมานำนะครับผม เป็นหยังเนาะ วัวกะบ่เป็น ราคาบ่ค่อยขึ้นเนาะครับ บ่ค่อยขยับขึ้นปานใด เพิ่นว่าอยู่เนาะครับ ขยันจักหน่อย ขยับจักหน่อย เวียดซื้อหลาย จักเวียดซื้อหลายอิหยัง บัดราคามาซื้อนำบ้านนำหยังเนี่ย พ่อค้าคือบ่ขึ้นราคาเนี่ยเนาะครับผม ขึ้นไปให้มันได้ราคาสมคนเลี้ยงเขาเลี้ยงเนี่ยเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเนาะครับผม เอาเฮาไปถืกอาจจะ คือบ่ซื้อแพงๆ แหน่ เพราะว่าจั่งใดเวียด พวกเวียดเขาก็มาซื้อคือเก่าเนาะครับผม ราคาขึ้นจักหน่อยเขาก็ซื้อคือเก่าเนาะครับผม แต่ว่าบ้านเฮาบ่ขึ้นราคาเอาเนาะครับผม ขึ้นราคาเนี่ยเป็นหยัง บ่าวยันว่า อย่างขี้ร้ายเนาะครับผม ให้มันได้วัวบ่าวปีหนึ่งก็ตัวละ 20,000 ยังดีนะครับ อันนี้ 11,000 12,000 เนาะครับผม มันก็ราคามันก็ยังต่ำอยู่ คนเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไปเป็นปีเนาะครับผม ได้หมื่นเดียวเนาะครับผม มันก็บ่ค่อยคุ้มเนาะ เขาซื้อบ่คุ้มเนาะครับผม เพื่อสิหาหญ้าหายูให้มันกินเนาะครับผม แล้วก็ซื้อฟางแหน่ ซื้อรำแหน่ ซื้ออาหารแหน่ครับผม ผู้ใดขุนมันก็ได้เนาะครับผม ผู้ใดขุนแหน่ก็สิมีหัวอาหารนำเนาะ มันก็บ่คุ้มราคาเนาะครับผม กว่าสิปีหนึ่งเด้เนาะ ปีหนึ่งนี่มันก็เบิดหลายเติบอยู่เด้เนาะครับ ค่าอาหาร ค่ากินของมันเนาะ ก็อย่างขี้ร้ายก็ให้มันได้ตัวละ 20,000 แหน่เนาะครับผม วัวปีหนึ่งเนาะ อัปเดตราคาขึ้นนะครับ พ่อค้าก็ได้ อย่าว่าเขาบ่ซื้อเถาะ เอาลองตีราคาไปโลดครับผมเนาะ ให้โตกลมๆ โลด 20,000 ว่าซั่น ซื้อบ่ซื้อ บ่ซื้อก็เมือว่าซั่น เวียดก็ได้ <laughs> โอ้ย เว้าเล่นเด้อครับเด้อ มันก็สูนเนาะ อันมันให้ถืกแล้วก็ได้เนาะ เวียดนามนี่ก็ให้เขาซื้อ เฮาก็ต้องให้ราคาเขา บ่แม่นว่าให้เขามาให้ราคาเฮาเนาะครับผม ตีไปโลด 20,000 ลองเบิ่งเนาะครับผม ถ้าเขาบ่ซื้อก็จั่งว่าอีกเทื่อหนึ่ง เลี้ยงไว้คอกนี่ละ คือผมก็ได้ บ่ขายหัวมันละ มันราคาบ่ค่อยดีเนาะ เลี้ยงไว้เบิ่ง เลี้ยงไว้เอาขี้มันนี่นะ ขายขี้มันเอาครับผม ไผมีงัวหลายก็ขายขี้มันเอานะครับผม กระสอบละ 50 บาทพุ้นเด้ 40 50 บาทเนาะ สามตัว คันว่าสามตัวสิบ่ได้บ่มื้อละสอบเนาะ มื้อละสอบสองสอบไว้ใน ยามมื้อเช้าเราก็ตักออกไปตากเอาเนาะครับผม นี่บ่าวยันว่าสิเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ อันนี้เอาไว้ถ้าใส่แต่สวนเจ้าของนะครับผม กับสวนกับทุ่งนาเจ้าของนั่นล่ะ บ่ได้ไปว่าสิขายดอกเนาะครับผม พอได้ให้ข้าวงาม แต่ว่าหญ้าหลายก็ดกเอา ถอนเอานะครับ ยามเฮ็ดไร่นาก็ได้ บ่าวยันก็จ่มไปซั่นล่ะครับ จ่มไปซื่อๆดอก คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ อันพ่อค้าก็ได้ อันนายฮ้อยก็ดีหวา มาซื้อก็ให้ราคาเขาที่ซื้อคือแหน่เด้อ อันนายฮ้อยเอ้ย ให้มันหยังตัวละ 20,000 ทั้งหมดตะกี้นะ งัวเถิกส่ำนี่ 3-4 หมื่นครับผม ก็ยังขายได้อยู่เนี่ยเนาะ 3-4 หมื่นก็ขายได้ เนื้อก็ราคาก็ประมาณนั้นเนาะครับผม เนื้อก็โลละ 300 320 คือเก่า ซุมื้อนี่อันตัวละบ่ฮอดหมื่น ตัวละหมื่นนี่ก็เนื้อก็ 300 คือเก่าครับผม โอ้ย เบิดคำสิเว้า <laughs> ลดราคาเนื้อลงได้เปียง บัดคนขายไอ้เนื้ออยู่เขียงอะ ขี่รถป้ายแดงเบิดเลยครับซุมื้อนี่ ให้มันเขารวยคัก ขายเนื้อน่ะ โอ้ย มาซื้อก็ซื้อสิก็คือแน่เนาะครับผมอะ เพราะว่าบ่ได้กำไรหลาย บ่ได้หลายจั่งใด แต่กี้เอา ตัวละ 20,000 30,000 ก็ยังได้กำไร อันนี้มาตัวละหมื่นยังสิบ่ได้กำไรคือเก่าอยู่ ก็โอ้ย เว้าไปนะครับ ความเว้าของคน ความเว้าของนายฮ้อยบ่คือใด <laughs> บ่ โทษเด้อฮ้อยเอ้ย ถืกไผก็ได้ ฮ้อยก็ดี ให้ราคาพวกเกษตรกรนะครับผม ให้มันสมราคมราคาให้เขาเจ้าเลี้ยงมาแหน่ ปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งได้เงินหมื่น ตุ๊เจ้ามาซื้อมื้อสองมื้อได้เงินพันสองพันแล้วกำไรมันเนาะ จั่งใดก็ให้เพิ่นสีสมๆ หน่อยเด้อครับเด้อ อันมิ่นๆ แหน่ก็เอาเถาะ นายฮ้อยก็ดี <laughs> จ่มไปซั่นล่ะครับ อย่าว่ากันเด้อ ให้จ่มแหน่ ซ่ามันจ่มได้ <laughs> ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ